อาจารย์บางท่านคิดว่าการฉันข้าวหนึ่งมื้อยังมีกิเลสอยู่ทำไมยังมีกิเลสและควรฉันอย่างไรเพื่อให้ฝึกตนในทางสายกลาง ฉันหนึ่งมื้อมีกิเลสไหมแม่ชี อุ้มถือถือชามอ่างไปนะ <coughs> ฉันมื้อหนึ่ง เฮ้ยอันนี้บ่เป็นตาแสบให้ อันนี้ไม่น่าอร่อยเลยอันนี้น่าจะอร่อยกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ดีกว่าตักไอ้นั่นให้ด้วยนะ นี่แหละ <laughs> อย่าว่าแต่ฉันมื้อเดียวเลยฉันครึ่งมื้อก็ยังมีกิเลส อย่าว่าฉันมื้อเดียวเลยฉะนั้นถามว่าฉันอย่างไรไม่ให้มีกิเลสมันอยากฉันไอ้นี่อร่อยอย่าไปฉันมันไปฉันอย่างอื่นขัดใจบ้าง เราฉันเพื่อยังอัตภาพร่างกายนี้ให้เป็นไปแล้วอยู่ได้เราบอกตัวเองว่ายาวะเทวะสีตัสสะเอายาวะเทวะเราเราเรา ปฏิสังขายโยนิโสปินทะปาตังปฏิเสวามิเนวาทวายานะมันทายานะมันทนายานะวิภูสนายะเราฉันเพื่อยังร่างกายอัตภาพนี้ให้เป็นไปคือบรรเทาทุกข์เก่า บรรเทาทุกข์เก่าคือความหิวหิวให้หมดไปแล้วก็ไม่สร้างทุกข์ใหม่ก็คือเราไม่หิวเพิ่ม เบียฉันเพียงบรรเทาทุกข์คือความหิวเท่านั้นอย่างนี้เรียกว่าฉันอย่างไม่มีกิเลสครับแต่ <coughs> อุ้มชามไปด้วย <laughs> ไม่ใช่แค่อุ้มชามนะ เดินขึ้นไปในศาลาแทนที่จะเดินไปต้องเฉียดไปดูตรงที่ตักข้าวก่อน มันมาตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะไม่ชี ไม่ใช่เริ่มที่อุ้มบาตรไปนะ เล็งไว้ก่อน เอ่อวันนี้น่าจะเป็นเวรเราเป็นเป็นเป็นกลุ่มแรกนะ แม่ชีต้อมให้ขึ้นเป็นเป็นกลุ่มสุดท้ายโอ้ <laughs> มันบ่งบอกอยู่แล้วอย่าว่าแต่มื้อเดียวเลยกี่มื้อก็มีค่าเท่าเดิมครับมีค่าเท่าเดิม เอ่อขอคำแปลบทสวดหลังหลังหลังพุทธเมตตังด้วยค่ะพุทธเมตตังจิตตมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะอันนี้เป็นบทที่ปรากฏขึ้นในใจของหลวงปู่หลวงปู่ขาวอนาลโยจากการปฏิบัติครับถามว่าต้องแปลด้วยไหมพุทธเมตตังจิตตังมะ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 นี่เราพุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยนะพุทธพุทธานุภาเวนะด้วยพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย เอ่อ <coughs> พุทธเมตตังเมตตาของพระพุทธเจ้าจิตตังมะมะ ขอให้จิตของข้าพเจ้าเนี่ย อันนี้แปลแปลสุ่มสี่สุ่มห้าตามหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านนะท่านจริงๆไม่เคยได้ยินหลวงปู่ขาวท่านแปลแต่ท่านจะบอกว่าขอให้จิตของข้าพเจ้าเนี่ยเมตตาประดุจจิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ความว่าเมตตาน่ะไม่ใช่หมายถึงว่าขอให้จิตของทุกคนน่ะ เมตตาเรา แต่หมายถึงว่าขอให้จิตของข้าพเจ้าจงมีเมตตาเหมือนอย่างเมตตาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหมือนอย่างพระธรรมทั้งหลายเหมือนอย่างพระสงฆ์ทั้งหลาย ไปลงเมตตามหาเสน่ห์ไปลงณหน้าทองไปลงสาลิกาลิ้นทองลงมาหมดทุกอย่างแปะทองเต็มหน้าเลยพอกลับมาถึงบ้าน <laughs> ทำหน้าอย่างกับยักษ์ขมูขี่ ไม่มีทางอะไม่มีทาง ลงเมตตาที่ดีที่สุดคือพูดให้ดีลงณหน้าทองที่ดีที่สุดไม่มันไม่สู้ณหน้ายิ้มหรอกเนาะ ใช่ไหมยิ้มหลวงพ่อบอกเนี่ยคาถาหลวงพ่อไม่ต้องไปลงณหน้าทองนะไม่ต้องไปลงสาลิกาลิ้นทองไม่ต้องสักฟันไม่ต้องอะไรเลยหลวงพ่อสอนว่า คาถาเศรษฐีหลวงพ่อ เห็นเขาให้รีบชม เรื่องที่หนึ่ง เขาให้ให้รีบรับ ข้อที่สามโกรธให้รีบระงับข้อที่สี่ย่อแย่ท้อแท้ไม่ทันกินนี่คาถาหลวงพ่อ เห็นเขาให้รีบชม เห็นหน้าปุ๊บ เจออะไรก็ได้มีอะไรก็ชมไว้ก่อน คนทุกคนต้องการหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อบอกว่าชีวิตของหลวงพ่อคุณแม่ชีทั้งหลายคงเคยได้ยินนะชีวิตของหลวงพ่อมีสมุนไพรอย่างหนึ่งที่ทำให้หลวงพ่ออายุยืนนั้นคือน้ำลูกยอ หลวงพ่อชอบฉันน้ำลูกยอไม่ใช่น้ำที่มาจากลูกยอนะเวลาเจอหลวงพ่อจึงมีคำพูดแบบว่าขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง จริงๆอยากทำเรื่องนี้มากเลยนะจริงๆอยากทำเรื่องนี้เลยเวลาเรากราบพระเสร็จสามครั้งเรากราบพระเสร็จอรังสมากราบนมัสการพระอาจารย์เสร็จอยากจะพูดคำนี้มากเลยขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงเหมือนอย่างหลวงพ่อยังอยู่กับพวกเรา เรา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 ไม่ได้ยินคำนี้ในวันที่หลวงพ่อละจากพวกเราไปแต่ในใจก็ยังอยากได้ยินคำนี้อยากจะพูดคำนี้เสมอไอ้นี่เป็นเป็นเรื่องที่อยากจะทำอยู่เสมอขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงเพราะหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำเป็นสมุนไพรที่ทำให้หลวงพ่อมีอายุยืนได้เพราะ ลูกเพราะน้ำลูกยอนึกถึงคำพูดพระพุทธเจ้า <coughs> ถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านท่านรอให้หลวงพ่อ อานนท์นิมนต์พระพุทธเจ้าให้ดำรงพระชนชีพอยู่หลวงพ่ออานนท์ท่านไม่นิมนต์ท่านจึงปลงพระชนมายุสังขารพระพุทธเจ้าน่ะ ต้องการที่จะอยากมีชีวิตอยู่ถูกต้องไหม ฮัลโหล จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านพร้อมที่จะนิพพานตลอดเวลาแต่การที่จะนิพพานของพระองค์ท่านเนี่ยก่อนที่จะอยู่หรือจะไปเนี่ยพระองค์ท่านจะ ทรงมีพยานให้มีพยานว่าอยากจะมีคนที่ ให้พระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ คนที่จะมีเป็นพยานได้ดีที่สุดคือคนที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์ตลอดเวลาตั้งแต่พระองค์ตื่นขึ้นจนหลับไปไอ้คนเนี้ยที่อยู่กับเราตลอดเวลาเลย เมื่อไหร่มันจะตายสักที ชีวิตไม่น่าอยู่แต่อยู่ด้วยกันหลวงพ่ออานนท์อยู่กับพระพุทธเจ้ามาตลอดแล้วหลวงพ่ออานนท์ อยากถ้าถ้าได้ยินจากหลวงพ่ออานนท์ว่าขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ตลอดกัปหรือเกินกว่าเถิดพระพุทธเจ้าค่ะนี้เป็นเครื่องยืนยันสุด ลักษณะพระพุทธเจ้านะ ทำไมพระองค์ถึงไปเทศปัญจวัคคีย์ก่อนเพราะพระปัญจวัคคีย์อยู่กับพระองค์มาตั้ง หกปี ถ้าพวกเดียวกันคนที่อยู่ใกล้ชิดกันยังไม่วางใจยังไม่เห็นธรรมด้วยจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง คนที่อยู่ด้วยกันกับพระองค์ท่านมายี่สิบกว่าปีอย่างพระอานนท์ถ้ามีความประสงค์ให้พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่พระองค์ก็จะดำรงอริยสัจสี่เพื่อให้พระองค์ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ฉะนั้นเราบอกหลวงพ่อว่าขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงคือการส่งใจบอกหลวงพ่อว่าขอให้หลวงพ่อยังอยู่กับพวกเรานะหลวงพ่อจึงบอกว่า สิ่งที่หลวงพ่ออยากได้ที่สุดที่เป็น สมุนไพรนะคือน้ำลูกยอเมื่อเห็นใครก็ตาม เราให้ลูกยอไปก่อนไม่ชมอันนึงก็ชมอันนึง เสื้อกันหนาวนี่สวยเนาะ โอ้จะแม่นใส่ได้เนาะสุดนี่ก็ได้ คิดในใจออกมาเนี่ยโอ้ยเสื้อสวยเหลือเกิน ไม่ใช่โอ้ภาวนาดีนะดูหน้าอิ่มนะวันคนได้ยินรู้สึกมันปลื้มใจรู้สึกมันบรรยากาศในวันนั้นจะเปลี่ยนไปเลย ฉะนั้นคำว่าเห็นเขาให้รีบชมคือเมตตามหาเสน่ห์เรื่องที่หนึ่ง เขาให้ให้รีบรับคนบางคนนี่เนี่ยอย่างเนี้ยตั้งใจมาตั้งใจเหลือเกินแล้วก็ส่งมาแล้วก็ดิ้นรนขนขวายรับเลยแล้วใช้เลยด้วยเพราะแม่ชีตั้งใจมาเหมือนกัน แม่ชีทั้งหลายคนทั้งบ้านส่งนั่นส่งนี่อย่าไปบ่นเขา โอ้ทำไมส่งมาอย่างเงี้ยทำไมทำอย่างเงี้ย เขาให้รับก่อนเพราะมันคือความ ความห่วงใยมันคือความเมตตามันคือความรู้สึกดีของคนที่ให้มารับรับก่อนทั้งหมดเนี่ยเขาให้ให้รีบรับโกรธให้รีบระงับอยู่มีความโกรธระยะที่เราโกรธหนึ่งนาทีเราเสียเวลาของความสุขไปตั้งหกสิบวินาทีฉะนั้นพอโกรธให้ระงับลงย่อแย่ท้อแท้ไม่ทันกินถ้าหกสิบวินาทีของการท้อแท้ของการท้อถอยเสียเวลาที่จะให้เราพัฒนาตัวเองที่จะเจอสิ่งในความสำเร็จในชีวิตตั้งหนึ่งนาที ฉะนั้นสี่อย่างเนี้ยหลวงพ่อบอกว่าเป็นคาถามหาเสน่ห์เป็นคาถามหาเศรษฐีเห็นเขาให้รีบชมเขาให้ให้รีบรับโกรธให้รีบระงับย่อแย่ท้อแท้ไม่ทันกินคาถาหลวงพ่อครับฉะนั้นพุทธเมตตังจิตตังมะมะขอให้จิตของข้าพเจ้านี่มีความเมตตาอย่างจิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลายธรรมะเมตตังจิตตังมะมะขอให้จิตของข้าพเจ้าจงมีความเมตตาอย่างพระธรรมทั้งหลายสังฆเมตตังจิตตังมะมะขอให้จิตของข้าพเจ้าจงมีเมตตาจิตเหมือนอย่างพระสงฆ์ทั้งหลาย เมตตาทั้งหลายจะเกิดขึ้นเกิดจากตัวเราเป็นสิ่งแรกเป็นสิ่งสำคัญมะมะที่แปลว่าตัวเรานะครับ จิตรวมเป็นอย่างไรเจ้าคะข้อที่หนึ่งข้อที่สองตอนค่ำๆ สี่ทุ่มห้านาทีแล้วขอ <coughs> ขอเป็นคำถามสุดท้ายเนาะตอนค่ำๆกลับถึงที่พักนอนคุมโปงรู้สึกว่าเหมือนมีมุ้งมาครอบตัวเองไว้รู้สึกว่าจิตไม่ได้รวมครูบาอาจารย์บอกว่าเวลาทำสมาธิให้นึกถึงรูปพระเห็นพระมาสองครั้งแล้วก็จะเห็นสัตว์ต่างๆเห็นปลามาสองครั้งเห็นมดเห็นผีเล้า เล่าเล่าเล่าอ่ะเล่าเล่าอย่าใส่ไม่โทรมานะครับเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าเพ้อเจ้อทำให้เราฮึดทำสมาธิแต่ไม่รู้หรอกว่าจิตรวมเป็นอย่างไรเพิ่งมาเห็นแบบแบบนี้ที่นี่ตอนมาบวชชีลักษณะแบบนี้คืออะไรเจ้าค่ะพระอาจารย์กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ <coughs> จิตรวมคืออะไรจิตรวมคือจิตที่ไม่แส่สายไปตามอารมณ์ต่างๆครับ นึกพุทโธ นึกพุทโธได้คำหนึ่งนั่นจิตรวมแล้ว นั่นจิตรวมแล้ว เราเรานึกพุทโธทำไมเราต้องนึกพุทโธย้ำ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 นั่งสมาธิสามสิบนาทีนึกพุทโธย้ำย้ำเพื่อจะให้จิตรวมในแต่ละครั้งมันต่อเวลาให้ยาวขึ้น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  พอมันมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกจิตมันหนีออกไปนี่มันไม่รวมมันหนีออกไปแต่ถ้าเรานึกพุทโธได้จิตมันจะเข้ามารวมใหม่มันจะเข้ามารวมใหม่อย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าจิตรวมครับแม่ชี <coughs> ถ้าจิตรวมอย่างเนี้ยเราไม่ต้องรอว่ามันเป็นเอกคตาจิตแบบเข้มข้นไอ้ที่คำว่าจิตรวมในความหมายของคนหลายๆคนไปหมายเอาเอกคตาจิตใน ในจตุตถฌานคือฌานชั้นที่สี่ แต่ในปฐมฌานวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเอกคตานั่นแหละคือจิตรวม ในทุติยฌานปีติสุขเอกคตาเอกคตานั่นคือจิตรวมในตติยฌานสุขและเอกคตาเอกคตานั่นแหละคือจิตรวม ในฌานที่สี่เอกคตาและอุเบกขาเอกคตาในชั้นสี่ในฌานที่สี่นั่นแหละคือจิตรวมฉะนั้นเมื่อเรานึกคำว่าพุทโธได้นั่นคือจิตรวมครับ จิตมารวมอยู่กับอารมณ์เดียวนั่นน่ะท่านเรียกว่าจิตรวมแต่ทีนี้อาการตอนดึกๆกลับถึงที่พักก็นอนคุมโปงรู้สึกว่ามีมุ้งมาครอบตัวเองไว้อย่าว่าแต่มุ้งเลยครับถึงขั้นคุมโปงนี่ผ้าห่มก็ครอบเหมือนกันนะ รู้สึกว่าไม่จิตไม่ได้รวมนะแต่ว่าครูบาอาจารย์บอกว่าเวลาทำสมาธิให้นึกถึงรูปพระคุณแม่ชีครับ <coughs> ผมก็ไม่ทราบหรอกนะว่าพระอาจารย์รูปไหนให้แม่ชีนึกถึงภาพพระ แต่จริงๆแล้วแม่ชีได้ยินคำถามที่ผมถามหลวงพ่อไหมผมถามว่าหลวงพ่อครับนึกพุทโธพุทโธพุทโธแล้วเนี่ยนึกพุทโธที่หน้าผากเนี่ยแล้วต้องเห็นภาพอะไรที่เป็นแสงหรือเป็นเพชรอยู่หน้าผากไหมหลวงพ่อบอกไม่ต้องให้รู้สึกแค่จิตมันอยู่ตรงนี้แล้วนึกพุทโธก็พอ ใช่ไหมขณะที่จะนึกมโนภาพเพราะ ขณะที่เรียนครุศาสมาธิกับหลวงพ่อตอนที่บริกรรมอยู่มันเห็นเป็นแสงมันเพชรที่อยู่หน้าผากตัวเอง แล้วก็เลยถามหลวงพ่อว่าต้องเห็นแสงนี้แล้วจ้องอยู่กับแสงนี้ไหมหลวงพ่อบอกไม่จำเป็นไม่ต้องเห็นก็ได้อันนี้คือวิธีการสอนของหลวงพ่อนะครับคือการวางจิตแล้วไม่ต้องนึกมโนภาพ ไปได้ยินว่ามีอาจารย์สอนสมาธิท่านหนึ่ง ไม่เอ่ยชื่อท่านแล้วกัน ท่านสอนว่า ให้บริกรรมพุทโธวางจิตไว้ที่ฐานแล้วให้เขียนคำว่าพุทโธในใจ ลากเลยพุทโธพอพานลากลงมา ลากขึ้นลากลงเป็นพอพานแล้วก็ลากสระอุมาลากทอทหารมาลากสระโอแล้วก็ลากทอธงแล้วก็เริ่มมาลากพุทธใหม่อันเนี้ย บ้านอาตมาเขาเรียกหัวล้านลืนคู่ อันนี้มันเกินคำสอนครูไปฉะนั้นในการเรียนสมาธิโดยวิธีการของหลวงพ่อท่านไม่ให้นึกถึงภาพอะไรเลย แต่ท่านให้รู้เพียงว่าจิตมันวางอยู่จุดนี้แล้วบริกรรมคำว่าพุทโธก็พอไม่ต้องน้อมนึกมโนภาพอันนี้แม่ชีเอาของครูบาอาจารย์มาบวกรวมกันนะครับทีนี้ในกรณีว่าตอนนี้สามารถเห็นพระแล้วสองครั้งเห็นสัตว์ต่างๆเห็นปลาสองต่างเห็นมดเห็นผีอ่าเล่าให้เพื่อนฟังถามว่าเพ้อเจ้อไหมจริงๆแม่ชีไม่ได้เพ้อเจ้อครับ แม่ชีไม่ได้เพ้อเจ้อสิ่งที่แม่ชีเห็นนั่นเห็นจริง แม่ชีผมเอาผมเอาเกียรติของลูกเสือสำรองยืนยันว่าแม่ชีเห็นจริง แต่สิ่งที่แม่ชีเห็นนั้นไม่จริง อย่างนี้นะแม่ชีเห็นน่ะเห็นจริงๆเห็นแน่นอนเอาเกียรติ ยืนยันแล้วแม่ชีเนี่ยเห็นจริงๆแต่สิ่งที่แม่ชีเห็นนั้นมันไม่จริง เท่านั้นเองครับฉะนั้นอาการที่เหมือนว่ามีมุ้งมาครอบตัวอันเนี้ย ไม่ไม่เป็นปัญหามันสามารถเกิดขึ้นได้ครับหรืออย่างครูบาอาจารย์ที่อยู่ ท่านมาจำพรรษาอยู่ป่าเมี่ยงมาธุดงค์อยู่ป่าเมี่ยงมันหนาวปีนั้นท่านว่าป่าเมี่ยงเนี่ยหนาวเหลือเกินอยู่ดีๆมันอุ่นขึ้นมากำหนดจิตดีๆปรากฏว่าเหมือนมีเทวดาเอามุ้งมาครอบให้อยู่กับหลวงปู่ชอบสมัยนั้นอยู่กับหลวงปู่ชอบท่านว่าเหมือนกับเอามุ้งมาครอบให้เดินไปไหนก็ไม่หนาวอย่างนั้นมีลักษณะเทวดารักษาลักษณะลักษณะอย่างนี้มีครับแต่รู้สึกว่าจิตไม่ได้รวมนะแต่ว่าเมื่อเวลาที่รู้สึกว่า อาการสติที่เรามองเห็นว่ามีอะไรมาครอบแล้วมันรู้สึกดีแล้วมันรู้สึกอุ่นอันนั้นเป็นอาการหนึ่งแต่ทีนี้เมื่อจิตที่บริกรรมแล้วหรือเราทำสมาธิไปแล้วเราเห็นพระเราเห็นมดเราเห็นแมงเราเห็นปลาเราเห็นอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นจริงครับแต่พยายาม สำรวจตรวจสอบตัวเองที่เห็นไม่จริงเพราะว่ากลัวว่าจิตที่เราพยายามที่อยากจะเห็นอยากจะเห็นอยากจะเห็นเราบอกตัวเองว่าอยากจะเห็นแล้วมันปรากฏเห็นจริงขึ้นมากลัวมันจะเป็นจิตหลอกฉะนั้นวิธีการคือเห็นอะไรก็ตามขอไม่ชีได้ตั้งสตินะครับขอไม่ชีได้ตั้งสติเพราะเห็นบ่อยๆแล้วส่งจิตออกไปสุดท้ายแม่ชีก็จะวิ่งอยู่คนเดียวกลางคืนครับ นะดังนั้นขอแม่ชีว่าจะเห็นอะไรก็ตามผมยืนยันว่าแม่ชีเห็นจริงๆแต่ให้อยู่กับสติและอยู่กับตัวผู้เห็นให้ดีที่สุดนะครับขออนุญาตคำถามเพราะสี่ทุ่มแล้วขออนุญาตว่ายกยอดไปถามไปตอบวันถัดไปนะครับคือคำถามบางคำถามเห็นแล้วล่ะว่ามีคำถามที่สามารถตอบได้แต่ว่าถ้าจะตอบต้องใช้เวลายาวพอสมควรก็เลยขออภัยที่จะต้องยกยอดไปวันพรุ่งนี้แล้วก็ขอลาแม่ชีพรุ่งนี้เช้าว่า จะได้บังคับเจ้าวาดท่านไปหาหมอก็เลยจะต้องไปเองด้วยฉะนั้นพรุ่งนี้ก็คงจะได้ฝากงานในศาลาเป็นอาจารย์บรรลือกับหลวงปู่ครับกับคณะสงฆ์เป็นผู้ดูแลเพราะว่าเจ็ดโมงเช้าอาตมาภาพกับท่านเจ้าวาดจะได้ไปหาคุณหมอครับก็ <coughs> ต้องขออภัยถ้าพรุ่งนี้กลับมาทันก็จะรีบกลับมาตอบปัญหาให้พรุ่งนี้วันโกนอีกวันหนึ่งวันที่สิบสองเราจะได้หลังจากทำวัดเย็นจะไม่มีการตอบปัญหาเพราะว่าจะได้นำพาคณะแม่ชีได้สวดเมตตาหลวงครับสวดเมตตาหลวงแล้วเราจะได้เวียนเทียนกันฉะนั้นก็ขออภัยที่ไม่สามารถจะเก็บคำถามได้ทั้งหมดครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงขอบคุณในทุกๆคำถามที่ส่งเข้ามาเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้บางอย่างอาตมาอาจจะทราบบางอย่างอาตมาจะไม่ทราบแต่ว่าขอว่าสิ่งใดที่หลวงพ่อท่านสอนไว้สิ่งใดที่หลวงพ่อท่านเคยแนะนำสั่งสอนมาเพียงได้จำหลวงพ่อได้แล้วก็นำมาบอกต่อคณะแม่ชีทุกๆท่านครับผิดพลาดส่วนใดก็ต้องขออภัยถ้าสิ่งใดที่มันเป็นความดีอาตมาขอรับไว้หมดแต่สิ่งใดที่มันไม่ดีขอให้มอบกับอาจารย์บรรลือไปนะครับ
สาธุ
เดี๋ยวเรากราบพระกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา ขอทุกท่านได้กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์ ค่ะแม่ชีกราบ กราบ กราบ
ขอความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ลูกสาวหลวงพ่อวิริยังทุกท่านทุกคนครับ
สาธุ ค่ะพรุ่งนี้เวรกลุ่มไหนคะ กลุ่มสี่นะคะ สาธุค่ะ พรุ่งนี้เช้าตีสี่ครึ่งค่ะ หรือว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเวลาตีสี่แล้วมั้ง มาถึงตีสี่ครึ่งรู้สึกจะเสร็จหมดแล้ว สาธุค่ะ